ฉันคือนางฟ้าฟันหลอที่ต้องสาปสูญฟันของคนอื่น
นางฟ้าแม่ทูนหัว So handsome ไซโยนาระ
เฮ้ย
พี่สัปดนค่ะ หนูจะมาสภาพรักพี่ นี่ค่ะจดหมายรักหนู
ขอปากกาหน่อย Thank you.
อยู่ไอเตี่ย โซแบกโซแบก
อะไรวะ อ่านอังกฤษไม่ออกเหรอ
เราหน้าแบบนี้ ยิ่งไม่โดนหนักกว่านี้หรอ
เดี๋ยวจัดให้
อย่านะนี่ของฉัน
ต่อยสิวะ
พี่แฟงคะช่วยเขาด้วย
เขามอบเกียรติบัตรกันแบบนี้เหรอ เอ๊ะ ไม่น่าใช้ หา ไม่จริง หรือว่านี่คือ พี่เขาจะเป็นโรคต้อตาอักเสบเหรอ
โอ้ยเอามานี่
ไม่ให้
มันของผม
ไม่ใช่ เอาคืนฉันมานะ
เฮ้ย มึงจะทำอะไรวะ ฮะ เออ นี่ครับของขุน
โห โง่มาก มันชอบคนแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
แฟงนั่นมันของฉัน
อ้าวเลย ดันทำเรื่องหน้าไม่อายต่อคนที่เราชอบ
อย่านั่งนะไอ้บองตื้น
อะไรวะ
ฉันทำให้แฟรงค์รักยายใหม่ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ทำให้ยายใหม่รักแฟรงค์กลับ
ฝนตกหนักอย่างนี้จะกลับยังไงเนี่ย
อะ เอาร่มนี้ให้ยายใหม่ซะ
หนีหรม เราให้เธอ
หนูรู้ว่าคุณอยู่กับหนูตั้งแต่เด็ก
ทำไมถึงรู้
ก็เพราะ
ยายใหม่นี่ต้องให้เราช่วยตลอดเลยนะ แต่ก็ดีแล้ว ยิ่งยายใหม่มีความสุขมากเท่าไหร่ ฟันของยายใหม่ก็จะร่วง แล้วเราก็จะได้ฟันของเธอ
นี่เธอคนนี้เป็นใคร นิ้งนี่ นิ้งที่เป็นเพื่อนเราสมัยเด็ก
ใช่จ้ะ ฉันทำเพื่อตัวของฉันเอง ถ้าฉันเก็บฟันน้ำนมเธอหมด ฉันก็จะได้ไปเกิดใหม่
คุณจะไปแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ มันถึงเวลาของฉันแล้วแหละ